วันนี้เรามาเรียนรู้เรื่องคำสรรพนามกันนะคะ พร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ นามคำสรรพนามหมายถึงคำที่ใช้แทนคำนาม คือใช้แทนชื่อคน สัตว์ สิ่งของ และปรากฏการณ์ต่างๆ ชนิดของคำสรรพนาม 1. บุรุษสรรพนาม 2. นิยมสรรพนาม 3. อนิยมสรรพนาม 4. ปิจฉาสรรพนาม 5. วิพากษ์สรรพนาม 6. ประพันธ์สรรพนาม บุรุษสรรพนามหมายถึงคำสรรพนามที่ใช้แทนผู้พูด ผู้ฟัง และผู้ถูกกล่าวถึง แบ่งได้ 3 บุรุษดังนี้ นามบุรุษที่ 1 ใช้แทนผู้พูด เช่น ผม ฉัน กระผม ดิฉัน หนู ข้าพเจ้า เป็นต้น สรรพนามบุรุษที่ 2 ใช้แทนผู้ฟัง เช่น คุณ เธอ ท่าน เป็นต้น สรรพนามบุรุษที่ 3 ใช้แทนผู้กล่าวถึง เช่น เขา มัน หล่อน ท่าน เป็นต้น ลองมาแต่งประโยคกันดูนะคะ สรรพนามบุรุษที่ 1 แต่งประโยคได้ดังนี้ค่ะ ตัวอย่าง ฉันตื่นแต่เช้าเพื่อไปใส่บาตร ฉันเป็นคำสรรพนามบุรุษที่ 1 ซึ่งแสดงให้เห็นว่ากำลังเป็นผู้พูด มาดูตัวอย่างตัวที่ 2 นะคะ หนูจะช่วยคุณแม่ถูบ้านค่ะ คำว่าหนูเป็นคำสรรพนามบุรุษที่ 1 ซึ่งแสดงให้เห็นว่ากำลังเป็นผู้พูด ตัวอย่างคำสรรพนามบุรุษที่ 2 แต่งประโยคได้ดังนี้นะคะ คุณทำงานที่นี่มากี่ปีแล้ว คำว่าคุณเป็นคำสรรพนามบุรุษที่ 2 ซึ่งแสดงให้เห็นว่ากำลังเป็นผู้ฟัง มาดูตัวอย่างที่ 2 กันนะคะ เธอมาถึงตั้งแต่กี่โมง คำว่าเธอเป็นคำสรรพนามบุรุษที่ 2 ซึ่งแสดงให้เห็นว่ากำลังเป็นผู้ฟัง ตัวอย่างคำสรรพนามบุรุษที่ 3 แต่งประโยคได้ดังนี้ค่ะ คุณดูสิเขาทำงานสายทุกวัน คำว่าเขาเป็นคำสรรพนามบุรุษที่ 3 ซึ่งแสดงให้เห็นว่ากำลังเป็นผู้ถูกกล่าวถึง สุนัขตัวนั้นมันน่าสงสารมาก คำว่ามันเป็นคำสรรพนามบุรุษที่3ซึ่งแสดงให้เห็นว่ากำลังเป็นผู้กล่าวถึง ข้อสังเกตคำว่า ท่าน หล่อน เธอ สามารถเป็นได้ทั้งสรรพนามบุรุษที่2และ3โดยการที่จะระบุได้ว่าเป็นสรรพนามบุรุษที่2หรือ3นั้น ต้องพิจารณาจากเนื้อความในประโยคนะคะ นิยมสรรพนามหมายถึงคำสรรพนามที่ใช้แทนคำนาม เพื่อบอกระยะให้ชัดเจนว่าอยู่ใกล้หรือไกล เช่น นี่ นั่น โน่น นี้ เป็นต้น ตัวอย่าง ประโยคนิยมสรรพนาม นี่เธอ นี่คือสถานีตำรวจ คำว่านี่เป็นสรรพนามบอกระยะว่าอยู่ใกล้ นู่น เป็นวัดประจำหมู่บ้าน คำว่าโน่น เป็นนิยมสรรพนามบอกระยะว่าอยู่ไกล สังเกต คำที่เป็นนิยมสรรพนามจะทำหน้าที่เป็นประธานของประโยค หรือเขียนหลังคำกริยา แต่ถ้าเขียนไว้หลังคำนาม หรือคำสรรพนาม จะไม่ใช่นิยมสรรพนาม แต่จะเป็นนิยมวิเศษ เช่น คนนี้ต้องการความช่วยเหลือ คำว่านี้อยู่หลังคำนามคำว่าคน จะทำหน้าที่เป็นคำขยาย ไม่ใช่ประธานของประโยค จึงเป็นนิยมวิเศษ อนิยมสรรพนามหมายถึงคำสรรพนามที่ใช้แทนคำนามเพื่อบอกความไม่แน่นอน ไม่ชี้เฉพาะเจาะจง เช่น ใคร อะไร ที่ไหน เป็นต้น ตัวอย่างอนิยมสรรพนาม ฉันทำอะไรก็ไม่ถูกใจเธอ คำว่าอะไรเป็นอนิยมสรรพนาม บอกความไม่เฉพาะเจาะจงว่าคืออะไร ใครๆก็ชอบคนซื่อสัตย์ คำว่าใครๆก็เป็นอนิยมสรรพนาม บอกความไม่เฉพาะเจาะจงว่าเป็นใคร ปิจฉาสรรพนามหมายถึงคำสรรพนามที่ใช้แทนคำนาม เพื่อใช้เป็นคำถามว่า ใคร อะไร ที่ไหน อย่างไร เป็นต้น ตัวอย่างประโยค ปิจฉาสรรพนาม คุณพ่อทำอะไรอยู่คะ คำว่าอะไรเป็นปิจฉาสรรพนามแสดงคำถาม ใครหยิบกระเป๋าของฉันไป คำว่าใครเป็นปิจฉาสรรพนามแสดงคำถาม วิภาคสรรพนามหมายถึงคำสรรพนามที่ใช้แทนคำนาม เพื่อคำนามนั้นออกเป็นส่วนหรือเป็นฝ่าย ได้แก่คำว่า บ้าง ต่าง กัน เป็นต้น ตัวอย่างประโยควิพากษ์สรรพนาม นักเรียนบ้างก็กวาดพื้นบ้างก็จัดโต๊ะ คำว่าบ้านแทนนักเรียนซึ่งมีหลายคน ซึ่งนักเรียนแต่ละคนทำหน้าที่ของตนแตกต่างกันไป ฉันกับเพื่อนๆเดินไปโรงเรียนด้วยกัน คำว่ากัน แสดงให้เห็นถึงความคนหลายคนร่วมกันกระทำอย่างใดอย่างหนึ่ง ประพันธ์สรรพนาม หมายถึง คำสรรพนามที่ใช้แทนคำนามที่อยู่ข้างหน้าทำหน้าที่เชื่อมประโยคให้เป็นประโยคเดียวกัน ได้แก่ ผู้ ที่ ซึ่ง อัน ผู้ เป็นต้น ประโยคประพันธ์สรรพนาม ผลงานนี้เป็นผลงานอันเกิดจากความตั้งใจ คำว่าอัน เป็นคำสรรพนามที่แทนคำนามคำว่าผลงาน ลูกๆเป็นที่รักของพ่อแม่ คำว่าที่เป็นคำสรรพนามแทนคำนามคำว่าลูกๆ สำหรับวันนี้คงต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ